สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง Sport Comment กันอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ก็มีคอมเมนต์ของแฟนๆกีฬาชาวเวียดนาม มาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับ ทีมฟุตซอลชายทีมชาติไทย ลงสนามประเดิมแมตช์แรก ในรอบแบ่งกลุ่มของกลุ่ม A ที่ประกอบไปด้วยทีมชาติไทย จีน เวียดนาม และเมียนมา โดยเกมเปิดสนามของทีมชาติไทยเจอกับทีมชาติจีนนะครับ ในศึก AFC Futsal Asian Cup 2024 ซึ่งก็เป็นทัวร์นาเมนต์ชิงตั๋วไปฟุตซอลโลก 2024 ด้วยนะครับ โดยในเกมครึ่งแรกนะครับ ทีมชาติไทยของเราก็เปิดเกมบุกใส่ทีมชาติจีนอย่างต่อเนื่องครับ ก่อนที่จะออกนำไปก่อน 3-0 จากอภิวัฒน์แจ่มเจริญในนาทีที่ 12 สราวุธเถื่อนกลางในนาทีที่ 13 และมูฮัมหมัดอุสมานมูซาในนาทีที่ 16 ครับ และมาในครึ่งหลังนะครับ ทีมชาติไทยของเราก็ยังคงรูปแบบเกมบุกเอาไว้โดยส่วนใหญ่นะครับ แต่ก็ไม่สามารถทำประตูเพิ่มเติมได้ ก่อนที่ทีมชาติจีนจะยิงตีไข่แตกได้ในนาทีสุดท้ายจากสุยหยางนะครับ ก็เรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆกีฬาชาวไทยแอบเสียดายไปตามๆกันครับ แต่อย่างไรก็ตามจบเกมทีมชาติไทยของเรา เอาชนะทีมชาติจีนไป 3-1 ประเดิมเก็บ 3 แต้มได้ตามเป้าครับ ส่วนผลสรุปตารางคะแนนการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย 2024 ในกลุ่ม A นะครับ หลังจบเกมแรก อันดับ 1 ทีมชาติไทยมี 3 แต้ม ตามมาด้วยเวียดนามและเมียนมาที่เจอกันในแมตช์แรก จบด้วยสกอร์เสมอกัน 1-1 มีทีมละ 1 แต้ม และทีมชาติจีนรั้งท้ายมี 0 แต้มครับ ซึ่งโปรแกรมนัดต่อไปของทีมชาติไทยนะครับ จะพบกับทีมชาติเมียนมา ในวันที่ 19 เมษายน เวลา 18 นาฬิกาครับ ซึ่งในคลิปนี้เองนะครับ แอดก็มีคอมเมนต์บางส่วนของเพื่อนบ้านอย่างประเทศเวียดนาม มาฝากเพื่อนๆกันด้วยนะครับ หลังจากที่เพจ On Sport เพจกีฬาของเวียดนาม ได้โพสต์ผลการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย 2024 ระหว่างทีมชาติไทยพบกับทีมชาติจีนเอาไว้ครับ ซึ่งก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังคอมเมนต์กัน ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Sport Comment ด้วยนะครับ เราไปรับชมรับฟังคอมเมนต์กันได้เลยครับ เริ่มกันที่คอมเมนต์ของชาวเวียดนามคนแรกครับ คอมเมนต์เอาไว้ว่า ประเทศไทยเป็นที่ทราบกันดีว่าระดับฟุตซอลของพวกเขาอยู่แถวหน้าของเอเชีย ฉันเบื่อพวกเขาจริงๆ ซึ่งก็มี 2 คอมเมนต์นะครับมาตอบกลับเอาไว้ คอมเมนต์แรกบอกว่า ประเทศไทยจองตั๋วไป World Cup โดยอัตโนมัติ คอมเมนต์ตอบกลับของคนที่2ครับบอกว่า อันดับ1ของเอเชียคือทีมชาติอิหร่าน แต่ทีมชาติไทยก็แข็งแกร่งกว่าทีมเวียดนามมันเป็นเรื่องจริง ซึ่งเจ้าของคอมเมนต์นะครับก็ได้มาตอบเสริมอีกว่า ถึงยังไงพวกเขาก็อยู่ในระดับทีมหัวแถวของเอเชียนั่นละ คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับคอมเมนต์ว่า เวียดนามควรเรียนรู้วิธีการทำงานแบบไทยบ้างไหม ลองเอาผู้หญิงมาเป็นประธานตามเทรนหน่อย ประเทศไทยกำลังจะไปร่วมการแข่งขันโอลิมปิก U23 และฟุตซอลของพวกเขาก็กำลังจะไปเวิลด์คัพ คอมเมนต์ของคนถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ฟุตซอลของประเทศไทยพวกเขาเป็นอันดับต้นๆในเอเชียอยู่แล้ว คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับคอมเมนต์เอาไว้ว่า Indoor Soccer คนไทยโคตรเท่ คอมเมนต์ชาวเวียดนามคนถัดมานะครับ ดูเวียดนามเล่นน่าเบื่อมากแตกต่างจากทีมหัวแถวของเอเชียมาก ซึ่งจากคอมเมนต์นี้นะครับมีชาวเวียดนามมาตอบกลับว่า ฟุตซอลทีมชายประเทศไทยแข็งโป๊กเลยนะเพื่อนไม่มีทางกินพวกเขาได้ง่ายๆหรอกพวกเขาตามหลังเพียงญี่ปุ่นและอิหร่านในระดับเอเชียเท่านั้น และคอมเมนต์ของคนต่อมานะครับเขาบอกว่า ประเทศไทยเป็นทีมฟุตซอลระดับเอเชีย โดยมีชาวเวียดนามอีกคนหนึ่งนะครับเขามาตอบกลับคอมเมนต์นี้ว่าควรเป็นทีมระดับโลกเลยนะ ซึ่งเจ้าของคอมเมนต์เองนะครับก็มาตอบกลับคอมเมนต์นี้อีกว่าฟุตซอลไทยอยู่อันดับที่ 29 ของโลก 20 อันดับแรกยังไม่ติดเลยแต่ทำไมถึงชอบบอกว่าระดับโลกซึ่งชาวเวียดนามคนเดิมนะครับก็มาตอบกลับอีกว่าสำหรับการค้นหาใน Google ครั้งแรกที่พวกเขาเข้าร่วม World Cup ในตอนนั้นประเทศไทยติดอยู่อันดับที่ 15 ของโลกเลยนะ และเจ้าของคอมเมนต์นะครับก็มาตอบกลับอีกว่า แต่ปัจจุบันอยู่อันดับที่ 29 พวกเขามีผลงานที่ดีเฉพาะรายการระดับเอเชียเท่านั้น พวกเขาเข้าร่วมรายการระดับโลก 6 ครั้ง ทำได้เพียงเข้ารอบ quarter final ระดับโลกพวกเขาไม่ใช่ทีมที่น่ากลัว และคอมเมนต์ของคนต่อมานะครับเขาบอกว่า ประเทศไทยอันดับ 1 เวียดนามอันดับ 2 และจีนอันดับที่ 4 อย่าทำให้ตัวเองขายหน้าล่ะ ซึ่งก็มีคอมเมนต์มาตอบกลับด้วยกันหลายคอมเมนต์เลยนะครับ คอมเมนต์แรกบอกว่า ฉันคิดว่าหลายๆคนรู้ระดับฟุตซอลของเวียดนามดี ซึ่งเจ้าของคอมเมนต์นะครับก็มาตอบกลับคอมเมนต์นี้ว่าจีนยังสู้เวียดนามไม่ได้ ซึ่งก็มีอีก2คอมเมนต์ของชาวเวียดนามนะครับมาตอบกลับเจ้าของคอมเมนต์นี้ว่าคุณได้ดูทีมเวียดนามเล่นแล้วหรือยัง และอีกหนึ่งคอมเมนต์ตอบกลับนะครับเขาบอกว่าควรศึกษาและวิเคราะห์วิธีการเล่นของทีมคู่แข่งกับทีมตัวเองหน่อยนะเพื่อน คอมเมนต์ของคนถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าการจับฉลากของเวียดนามและเมียนมารวมอยู่ในกลุ่มนี้เป็นเพียงไม้ประดับ คอมเมนต์ของคนถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ไทยแข็งแกร่งที่สุดในกลุ่ม เหลืออีก 3 ทีมสำหรับตั๋วแข่งขันฟุตซอลโลก ส่วนทีมเวียดนามรู้สึกเปราะบางมาก ซึ่งก็มีคอมเมนต์ตอบกลับนะครับ เขาบอกว่า เปราะบางทุกตำแหน่ง คอมเมนต์ของคนถัดมาครับ ดูทีมเวียดนามเล่นแล้วรู้สึกเบื่อมาก คอมเมนต์ของคนถัดมานะครับ จีนเป็นทีมระดับปานกลาง แต่ไทยชนะน้อยไปหน่อย น่าจะชนะได้มากกว่านี้ หรือทีมไทยเลือกที่จะเล่นแบบผ่อนเกม คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ เขาบอกว่า ฟุตซอลประเทศไทยเป็นอันดับต้นๆของเอเชีย ทีมจีนเกือบไม่มีประตู คอมเมนต์ของคนถัดมาครับ ทีมไทยเล่นกันโคตรดีเลย คอมเมนต์ของคนถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า เวียดนามถูกกำจัดออกจากหัวตารางไปนานแล้ว ตอนนี้เล่นกับเมียนมายังเหนื่อย และคอมเมนต์ของชาวเวียดนามคนสุดท้ายในคลิปนี้นะครับ คอมเมนต์ว่า ฟุตซอลเป็นอีกหนึ่งชนิดกีฬาที่ประเทศไทยทำได้ดีเสมอ และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนกีฬาชาวเวียดนามเพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับ ที่ได้นำมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันในคลิปวิดีโอนี้ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง SPORTS COMMENT ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ